สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน สำหรับวันนี้เราก็มีไอเดียแบบบ้านสวยๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้ขอเอาใจสาวๆหน่อยค่ะ เพราะบ้านที่นำเสนอนั้นเป็นแบบบ้านสไตล์โมเดิร์น โทนสีฟ้าที่สดใสมากๆ ซึ่งเหมาะกับสมาชิกที่มีครอบครัวไม่เยอะมาก เป็นบ้านคล้ายๆบ้านพักตากอากาศ ใครอยากดูกันแล้ว เราไปชมพร้อมๆกันได้เลยนะคะ บ้านนี้เป็นบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์น ยกพื้นสูงเล็กน้อย หลังคาแบบเพิงแหงนแบบซ้ำซ้อน ตัวบ้านนั้นยืนพื้นด้วยสีฟ้า ถูกตกแต่งด้วยกระเบื้องหินทรายและบัวปูนสีขาว ประตูทางเข้าออกและหน้าต่างเป็นแบบบานกระจกสีดำ เพื่อให้คนภายนอกมองเข้ามาเห็นภายในไม่ได้ ผนังด้านบนกุด้วยไม้ฝ้าเทียมสีฟ้าเข้ม ส่วนตัวบ้านทาด้วยสีฟ้าอ่อน เสาหน้าบ้านกุด้วยกระเบื้องหินทรายสีน้ำตาล ตกแต่งด้วยบัวปูนสีฟ้าเข้ม พร้อมกับประดับโคมไฟส่องสว่างในยามค่ำคืน ตัวฝ้าเพดานแบบเรียบ มีรูระบายอากาศ พร้อมกับติดตั้งไฟดาวไลท์โดยรอบ เพื่อให้แสงสว่างในยามค่ำคืน ผนังบางส่วนนั้นตกแต่งด้วยกระเบื้องหินทรายโทนสีเทา บันไดทางขึ้นบ้านกุด้วยกระเบื้องโทนสีเทา หน้าบ้านมีการปูแผ่นทางเดินและจัดสวนหย่อมเพื่อความสวยงาม ทำให้มีพื้นที่สีเขียวอยู่หน้าบ้าน ยิ่งมองก็ยิ่งผ่อนคลายนะคะ เมื่อเดินเข้ามาจะเจอกับห้องนอนห้องแรก ซึ่งตกแต่งด้วยโทนสีขาวเช่นเดียวกับห้องโถง สวยสะดุดตาด้วยฝ้าเพดานแบบหลุมทรงสี่เหลี่ยม ห้องถัดมาตกแต่งฝ้าสวยงามไม่แพ้ห้องแรก โดยจะเป็นฝ้าเพดานหลุมทรงสี่เหลี่ยม ตกแต่งแบบนูนตรงกลาง และประดับด้วยโคมไฟ แถมยังมีห้องน้ำส่วนตัวภายในห้องนะคะ สะดวกสบายแก่ผู้อาศัย ห้องครัวตกแต่งแบบเรียบง่าย ผนังทาด้วยสีขาว ผนังบางส่วนกุด้วยกระเบื้องสีขาวและกระเบื้องสีเทา มีเคาน์เตอร์รูปตัว แอล โทนสีขาว ด้านบนมีอ่างล้างจานและเตาแก๊สพร้อมใช้งาน อีกมุมหนึ่งในห้องครัวก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำห้องแรกกุผนังด้วยกระเบื้องลวดลายโทนสีน้ำตาลและกระเบื้องสีเทา แถมยังมีหน้าต่างช่วยรับแสงและระบายอากาศ ห้องน้ำถัดมาจะตกแต่งด้วยผนังด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวและกระเบื้องสีเทา ติดตั้งสุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแบบบ้านวันนี้ที่นำมาฝากกัน หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้มีขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว พื้นที่ใช้สอย แปดสิบสี่ ตารางเมตร งบประมาณในการก่อสร้าง ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ผลงานการก่อสร้างเป็นของบริษัท พรณภา เอนจิเนียริ่ง แอนด์ คอนสตรัคชั่น จำกัด เพื่อนๆท่านใดที่สนใจสามารถดูรายละเอียดของบริษัทนี้ได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่องบ้านในฝันก็ขอตัวลาไปก่อน กันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ